สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพ้อๆ กับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังครับผม เป็นเรื่องของลูกชายยายดวงครับ ลูกชายยายดวงเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน แต่ว่าลูกชายเพิ่นบวชเป็นพระ ลูกชายเพิ่นบวชเป็นพระ บวชได้นานแล้วล่ะ ได้พรรษาหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันสึก บัดนี้เพิ่นฝันครับ เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่โยมแม่เพิ่นฟัง ความฝันหรือตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ หลายคนตั้งแต่มื้อวานทักมาขอบคุณยายเพ็ญ เพิ่นฝากบ่าวหน่องให้มาขอบคุณยายเพ็ญให้ เป็นหยัง เพิ่นถืกเลขต่างประเทศครับ 395 เพิ่นก็ซื้อ 39 93 95 59 เพิ่นก็พากันถืก 93 ครับ เลขต่างประเทศออกเมื่อวานเนาะ 93 อ่ะ บ่าวหน่องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดได้โชคกับยายเพ็ญเพิ่น ก็บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดสิไปซื้อตัวใด สิไปซื้อเลขใหญ่ เลขไทย เลขต่างประเทศ อันนี้บ่าวหน่องก็กำหนดให้บ่ได้ ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิไปซื้อ เมื่อวานเพิ่นพากันถูก 93 กันหลายครับ เพิ่นก็ว่าทักมาบอกบ่าวหน่องว่าฝากขอบคุณยายเพ็ญแหน่เด้อ ที่ให้โชคว่าซั่น อ่ะ บ่าวหน่องก็ดีใจนำนะครับเด้อ ที่ผู้ทุกคนได้โชคครับ ยิ้มได้ มีเงินใช้ บ่าวหน่องก็ดีใจนำ มาบัดนี้ ลูกชายยายดวงเพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นนอนอยู่กุฏิเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นนอนอยู่กุฏิเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็เห็นมีคนมายืนอยู่หน้ากุฏิ แล้วก็มาเอิ้นเพิ่น หลวงพี่ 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 เอิ้นอยู่สามสี่เทื่อ เพิ่นก็เลยลงมาเบิ่ง เห็นเป็นผู้ชายมายืนอยู่หน้ากุฏิ ผู้ชายก็อยู่ประมาณวัยรุ่นประมาณ 40 กว่านี่ล่ะเพิ่นว่า โดยประมาณ แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเด้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นไผ บวชมานานแล้วก็บ่เคยฝันเห็นผู้ชายคนนี้จักเทื่อ เพิ่นบอกว่า หลวงพี่ ซื้อเลขแหน่เด้อ ว่าซั่น จั่งใดจั่งย่างมาหา มาบอกว่าให้ซื้อเลขแหน่เด้อ หลวงพี่ก็ว่า โอ้ย หลวงพี่บ่ฮู้ซื้อดอก หลวงพี่เป็นพระ หลวงพี่บ่ซื้อเลข ก็เอาไปฝากญาติโยม บอกญาติโยมก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้ เพิ่นก็รับปาก อ่ะ เดี๋ยวสิบอกให้ ว่าซั่น เพิ่นก็เขียนลงในพื้นขี้ดินที่อยู่หน้ากุฏิ นี่เด้อ เบิ่งเอา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ พอหลวงพี่เพิ่นเห็นเลขโตบักใหญ่เลยอยู่หน้ากุฏิ เพิ่นก็ลุกขึ้นมา เพิ่นก็เขียนไว้ เลขที่เพิ่นเขียนอยู่หน้ากุฏิให้เด้อ ก็คือ 451 451 ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว เพิ่นจำได้ เพิ่นลุก บัดนี้เพิ่นก็เลยตื่นขึ้นมา เพิ่นก็มาบิณฑบาต เพิ่นก็เขียนเลขใส่กระดาษ บัดนี้โยมแม่เพิ่นก็มาใส่บาตร เพิ่นก็เลยยื่นกระดาษนั้นให้แม่ เพิ่นก็บอกแค่ว่า เอาไปเบิ่งเอา มีคนมาบอกเลขมื้อคืนว่าซั่น ยายดวงเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง เพิ่นบ่ได้อยู่อันนี้เด้ เพิ่นอยู่ไส อยู่ชลบุรีบ่ เพิ่นอยู่ชลบุรี แต่ว่าเพิ่นเป็นคนอีสานเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปหากินอยู่ชลบุรี ลูกชายเพิ่นก็บวชอยู่วัดแถวนั่นล่ะ อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นเว้ามาแนวนี้ บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 16 ธันวา 67 งวดนี้ครับ เฮามารับโชคไปนำกัน 451 ตัวเดียวเม็ดเดียว ลูกชายเพิ่นฝันครับ ลูกชายเพิ่นบวชเป็นพระ ก็เขามาบอกเขียนเลขอยู่หน้ากุฏิว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใด แต่ว่าเพิ่นให้มาจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง บางคนก็ว่า เออ เลขบ่าวหน่อง ช่องบ่าวหน่องเลขมันกระจายดี แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าเลขไผ บ่ได้ว่าเลขจับกลุ่มจับก้อนกัน ก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็มาเว้าแนวนี้ล่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ แม่ดวงครับ ลูกชายเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อ มันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ จั่งใดก็มารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอเลขตาไค ขอเลขหลวงปู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สิได้ไปทางบ้านจะบกบ่ อยากไปคือกันเด้ บ้านจะบก เป็นหยังจั่งอยากไป อยากไปครับ เพราะว่าบ่าวหน่องฝันเห็นปู่อยู่บ้านจะบก แต่ว่าฝันเป็นแบบใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ช่วงนี้ฝันดูครับ ฝันดูแฮง แต่ว่าก็คือว่าแหละ ความฝันมันก็คือความฝันนั่นล่ะ แต่ว่าฝันแล้วจำได้อีกแหมบัดนี้ ซุเทื่อฝันจำบ่ได้เด้ มารอบนี้ฝันจำได้ครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดล่ะ แต่ก็ค่อยติดตาม เดี๋ยวสิฟ้าวเอามาลงให้เบิ่ง คันได้ไปบ้านจะบก บ่าวหน่องก็สิไปขอโชคต่องวดหลวงปู่ ก็ว่าสิไปบ้านจะบก ไปบ้านขะยูง ถ้ามันบ่ค่ำก็อาจสิไปวัดใหญ่นำ หลายคนบอกว่าอยากให้บ่าวหน่องไปวัดอันที่มีรูปปั้นปู่ที่ว่ายืนองค์สูงน่ะ ที่ว่าอยู่ไส อยู่สังขะบ่ อยู่สังขะหรืออยู่ศรีขอนี่ล่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปลองเบิ่งจักเทื่อ สิไปขอโชคปู่นำ จั่งใดก็คอยติดตามนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไป แล้วก็มีเอฟซีเพิ่นจำได้ เพิ่นว่าอยากให้บ่าวหน่องไปขอเลขปู่ท้าวเวส ที่เป็นองค์จริงน่ะ โอ้ ที่เป็นองค์คนน่ะ ปู่ท้าวเวสในร่างคนน่ะนะ จำได้บ่ที่ว่าบ่าวหน่องเคยไปอยู่วัดไตรสามัคคี ที่มีพญานาคนำ แล้วก็สิมีอันปู่ท้าวเวสองค์เป็นคน แล้วก็จะมีหลวงปู่หมุน หลวงปู่สวงอยู่หั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องมีเวลา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไป เพราะว่าทุกคนเป็นเอฟซีเก่า ก็คือสิเก่าแฮงล่ะ คือสิติดตามบ่าวหน่องมานาน จนจำได้ว่าบ่าวหน่องเคยไปหม่องนี้ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือจั่งอยากให้บ่าวหน่องไปหม่องนี้ อาจสิเป็นฝันของเพิ่นหรือว่าอิหยังของเพิ่นก็ได้ เพิ่นอาจจำได้ เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องไป เพิ่นว่าอยากให้บ่าวหน่องไปออกนอกสถานที่แหน่ ไปขอโชค ไปจุดธูปหม่องนั้นหม่องนี้แหน่นะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปเนาะครับเนาะ จั่งใดก็คอยติดตาม งวดนี้วันที่ 16 ธันวา เฮามารับโชคไปกับแม่ดวงครับ 451 ลูกชายแม่ดวงเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม ตัวเดียวเม็ดเดียว คนมาบอกเลขหน้ากุฏิ 451 ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ